ขอเชิญชวนประชาชนลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทรงได้รับพระราชทานพระนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ มีความหมายว่าผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง และทรงได้รับการสถาปนาและเฉลิมพระนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับ กลับไปติดตามที่คุณพรวดีและคุณวราวิทย์ ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ